โรยเกลือรอบบ้าน ไล่สิ่งอัปมงคล ดึงดูดทรัพย์ เรียกโชคลาภเข้าบ้าน ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย วิธีโบราณที่เล่าขานต่อกันมา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อสมัยโบราณ เกลือ สามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายได้ คนโบราณเรียกว่าโดนลมเพลมพัด สามารถกวาดล้างอาถรรพ์ สามารถนำมาใช้เพื่อกำจัดภัยได้ ภัยที่ว่าคือภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น อาทิ อาการหนาวหนาวร้อนร้อน ครั่นเนื้อครั่นตัว คล้ายจะเป็นไข้ ซึ่งมิว่าจะเป็นเกลือเม็ดหรือเกลือป่น เพื่อแสดงถึงการดูดโชคและป้องกันสิ่งชั่วร้าย ในสมัยโบราณหากมีการไปงานศพ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้านจะมีการโรยเกลือที่ทางเข้าบ้านก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้านหรือเพียงนำเกลือหนึ่งกำมือใหญ่ๆละลายน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมน้ำธรรมดา ตอนนี้เราจะได้เกลือเข้มข้นเค็มๆในน้ำอุ่นๆ จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าวมาอาบราดให้ทั่ว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ สามถึงสี่ ถึงห้า นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด จะอาบสบู่และแชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ สุดท้าย ถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อนเช็ดตัวก็ยิ่งจะดี ศาสตร์ฮวงจุ้ยซึ่งนำเกลือมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คือการนำเกลือมาช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล บ้านเรือนใดมีปัญหามากๆ มีแต่เรื่องหรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง รถยนต์มือสอง ต้องการล้างอาถรรพ์ไม่ดีเหล่านั้น ก็โดยการนำเกลือเม็ดมามากๆ ผสมกับเศษสตางค์กี่บาทก็ได้ เมื่อผสมกันแล้ว จึงไปโปรยหว่านให้ทั่วบ้านหรือทั่วรถยนต์ ทิ้งขาไว้หนึ่งคืน จึงกวาดให้เกลี้ยง ใส่ห่อผ้าขาวนำไปไว้วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ อย่างไรก็ตามความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคเข้าบ้านได้ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยได้ เช่น ถ้าฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ในครัวควรมีเกลือติดครัวอยู่เสมอ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย ครับท่านผู้ฟังอีกอย่างหนึ่งที่จะถือว่าเป็นเกราะป้องกันภัยได้อย่างอัศจรรย์นั้น ครูกฎก็เอามาฝากกันด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังจะมีหลักประกันที่ให้ความมั่นใจกับเราได้ว่า เราจะเป็นผู้มีอายุยืนยาว อยู่จนถึงวัยชราโดยไม่มีโรคภัยใดๆมาบั่นทอน ทำลายชีวิตเราไปก่อน ในความเป็นจริง ในชีวิตต่างก็มีชีวิตอยู่อย่างหวาดหวั่นโดยไม่มีวันรู้เลยว่า โรคภัยและความตายจะมาเยือนในยามใด แต่เพราะการรักษาศีลจะทำให้เราได้หลักประกันนั้น ดังมีตัวอย่างดังนี้ มหาธรรมปาลชาดก ในอดีตกาลเมื่อครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตของราชในกรุงพาราณสียังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าธรรมปาลา เป็นผู้ปกครองบ้านธรรม ปาลคามพราหมณ์ ผู้นี้เป็นผู้ประพฤติรักษากุศลและกรรมบทสิบเป็นอย่างดี ท่านมีบุตรคนหนึ่งซึ่งตั้งชื่อว่า ธรรมปาลกุมาร เช่นกันเมื่อธรรมปาลกุมารเติบโตขึ้นได้ไปศึกษาเล่าเรียนในสำนักของอาจารย์ ผู้มีชื่อเสียงแห่งเมืองตักศิลา และได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าของชายหนุ่มจำนวนห้าร้อยคน จึงเป็นศิษย์ในสำนักนั้นต่อมา บุตรคนโตของอาจารย์ได้เสียชีวิตลง ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของเหล่าศิษย์ทุกท่าน ต่างพากันร้องไห้ คงมีแต่ธรรมปาลกุมารเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มิได้ร้องไห้ เนื่องจากเขารู้สึกประหลาดในใจ ในการตายของผู้เป็นบุตรของอาจารย์ยิ่งนัก จึงถามชายหนุ่มทั้งหลายนั้นว่าเพื่อนเอ๋ย พวกท่านกล่าวว่าเสียดายที่ลูกของอาจารย์มาตายเสียตั้งแต่ยังหนุ่ม เขาตายได้อย่างไร ในเมื่อคนหนุ่มคนสาวยังไม่ควรตายไม่ใช่หรือ ธรรมปาลกุมารตอบเรารู้ว่าคนจะตายเมื่อแก่ชรา แต่คนหนุ่มสาวนั้นไม่ควรตาย ชายหนุ่มตอบก็สังขารนั้นไม่เที่ยงนะธรรมปาละ ธรรมปาละตอบใช่ สังขารนั้นไม่เที่ยง แต่ก็ไม่ควรจะตายตั้งแต่ในวัยหนุ่มสาว ควรจะตายเมื่อแก่ชราแล้วถึงจะถูก ชายหนุ่มตอบ ธรรมปาละที่บ้านของท่านไม่เคยมีใครตายในวัยหนุ่มสาวบ้างเลยหรือ ธรรมปาละตอบไม่เคยมี มีแต่ตายเมื่อแก่ชราแล้วทั้งนั้น ชายหนุ่มตอบตระกูลของท่านเป็นคนเช่นนี้มาตลอดเลยหรือ ธรรมปาละตอบ ถูกแล้ว ตระกูลของเราเป็นเช่นนี้ตลอดมา ชายหนุ่มทั้งหลายได้ฟังถ้อยคำของธรรมปาละกุมารแล้ว ก็พากันไปเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์จึงเรียกธรรมปาละกุมารมาพบแล้วถามว่า ธรรมปาละ จริงหรือที่ตระกูลของเธอไม่เคยมีใครตายในวัยหนุ่มสาวเลย ธรรมปาละกุมารตอบว่าจริงขอรับ อาจารย์ได้ฟัง จึงคิดว่าช่างเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ เราจะไปถามบิดาของกุมารนี้ดู ถ้าพบว่าเป็นความจริง เราจะได้ประพฤติทำตามแบบพวกเขา เมื่อจัดการพิธีศพของบุตรของตนเสียเสร็จสิ้นแล้ว อาจารย์จึงเรียกธรรมปาละกุมารมาพบ และสั่งว่า ธรรมปาละ เรามีกิจธุระบางอย่างที่ต่างเมือง เธอจงคอยแนะนำให้ความรู้แก่ศิษย์ในสำนักนี้ จนกว่าเราจะกลับมา จากนั้นผู้เป็นอาจารย์ได้จัดการเอากระดูกแพะตัวหนึ่งมาทำความสะอาด และเอาใส่กระสอบไว้ ให้คนรับใช้ เป็นผู้ถือแล้วพากันเดินทางออกจากเมืองตักศิลา จนมาถึงบ้านของพราหมณ์ธรรมปาละ พวกทาสของพราหมณ์ได้เห็นอาจารย์ของธรรมปาละกุมารมายืนอยู่ที่ประตู ก็พากันมา รับร่มรับรองเท้าจากมือของอาจารย์ และรับกระสอบจากมือของคนใช้ อาจารย์จึงกล่าวว่า พวกท่านจงไปบอกบิดาของธรรมปาละกุมารว่า อาจารย์ของธรรมปาละกุมารมาขอพบ เมื่อพราหมณ์ผู้เป็นบิดาของธรรมปาละกุมาร ได้ทราบก็รีบมาเชื้อเชิญต้อนรับนำอาจารย์ขึ้นเรือน คอยปรนนิบัติจัดอาหารให้รับประทาน และนั่งสนทนาอยู่ด้วย แล้วอาจารย์ก็แซงกล่าวกับพราหมณ์ว่าท่านพราหมณ์ ธรรมปาลกุมารบุตรของท่านนั้น เป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถเรียนจบไตรเพทและศิลปะสิบแปดประการ แต่น่าเสียดายที่โรคร้ายได้ทำให้ปาลกุมารนั้นตายเสียแล้ว ท่านพราหมณ์สังขารทั้งปวงนั้นไม่เที่ยง ท่านอย่าได้โศกเศร้าไปเลยนะ พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นกลับตบมือหัวเราะดังลั่น อาจารย์จึงถามด้วยความประหลาดใจว่าท่านพราหมณ์หัวเราะทำไม พราหมณ์จึงตอบว่าบุตรของเรายังไม่ตายหรอก ที่ตายนั้นเป็นคนอื่น อาจารย์กล่าวว่าท่านพราหมณ์ท่านจงเชื่อเถิดนี่คือกระดูกของบุตรของท่าน พร้อมกับนำกระดูกออกมาให้พราหมณ์ดู แต่พราหมณ์กลับกล่าวว่านี่ไม่ใช่กระดูกบุตรของเราบุตรของเรายังไม่ตายหรอก เพราะกระดูกของเราเจ็ดชั่วโคตรมาแล้วไม่เคยมีใครตายในวัยหนุ่มสาวเลย ท่านนั้นพูดปด ขณะนั้นคนทั้งหลายก็ตบมือหัวเราะกันยกใหญ่ อาจารย์เห็นความอัศจรรย์นั้นรู้สึกยินดียิ่งนักจึงถามว่า ท่านพราหมณ์การที่ตระกูลของท่านไม่เคยมีใครตายในวัยหนุ่มวัยสาวเลยนั้น ต้องมีสาเหตุอย่างแน่นอน ท่านยึดถือปฏิบัติธรรมข้อใด หรือที่ส่งผลให้คนในตระกูลมีอายุยืนยาว ขอได้โปรดบอกแก่ข้าพเจ้าเถิด พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็บรรยายถึงอานุภาพแห่งคุณงามความดี ที่เป็นเหตุให้คนในตระกูลมีอายุยืนยาวโดยกล่าวว่า เพราะพวกเราประพฤติธรรมละเว้นความชั่ว พวกเราไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิต พวกเรามีจิตยินดีในการให้ทานและการรักษาศีล พวกเราไม่นอกใจภรรยา และภรรยาไม่นอกใจพวกเรา พวกเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ดื่มน้ำเมา ไม่กล่าวคำเท็จ บุตรที่เกิดในภรรยาผู้มีศีลดี ย่อมมีปัญญาฉลาดรอบรู้ พวกเราทุกคนทั้งบิดามารดาบุตร ภรรยา พี่น้องชายหญิง ทาส ทาสี คนอาศัยคนรับใช้ทั้งหมด ล้วนประพฤติธรรม มุ่งประโยชน์ในโลกหน้า ด้วยเหตุนี้ คนหนุ่มสาวของพวกเราจึงไม่ตาย กระดูกที่ท่านนำมานี้เป็นกระดูกของผู้อื่น ไม่ใช่กระดูกของบุตรของเราแน่ เพราะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมนำความสุขมาให้ ธรรมปาลกุมารบุตรของเราได้รักษาธรรมเป็นอย่างดี บุตรของเราจึงยังมีความสุขอยู่อย่างแน่นอน อาจารย์ได้ฟังคำนั้นจึงกล่าวว่า การมาของข้าพเจ้าในครั้งนี้นับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่ง ขอให้ท่านยกโทษให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด บุตรของท่านนั้นมีความสุขสบายดี กระดูกนี้เป็นกระดูกแพะที่ข้าพเจ้านำมา เพื่อจะทดสอบว่าถ้อยคำบุตรของท่านนั้นเป็นจริงหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าได้พบความจริงแล้ว จึงใคร่ขอให้ท่านได้โปรดมอบข้อธรรม ที่ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างดีนี้ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อจะนำไปปฏิบัติเพื่อเกิดผล เมื่อพราหมณ์อนุญาตแล้ว อาจารย์ของธรรมปาลกุมารได้จารึกข้อธรรมเหล่านั้นลงในสมุด แล้วกลับสู่เมืองตักศิลา ฝ่ายธรรมปาลกุมารนั้น เมื่อสำเร็จการศึกษาก็กลับมาหาบิดามารดา พร้อมด้วยบริวารติดตามมามากมาย ธรรมปาลกุมารผู้มีการรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอ เขาย่อมไม่เบียดเบียนใคร และปราศจากเวรภัยใดๆมาเบียดเบียน นี่คือชีวิตที่เป็นสุขภายใต้ความคุ้มครองแห่งศีล อันเป็นการปกป้องรักษาอย่างแน่นหนา และแข็งแกร่งเกินกว่าที่ทุกภัยอันตราย หรือโรคร้ายใดๆจะมารุกราน ทุกคนจึงมั่นใจได้ว่า ธรรมปาลกุมารจะมีอายุยืนนาน และมีความสุขสบายดี สมาชิกแห่งบ้านทำปาละขามดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจเช่นนี้ เพราะค้นพบแล้วว่าการรักษาศีลเป็นการสร้างหลักประกันความปลอดภัยให้กับชีวิตได้อย่างแท้จริง
ครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลนะครับ สุดท้ายนี้ช่องครูกลเองก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ช่องครูกลเองต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลด้วยนะครับสวัสดีครับ